ปัญหาเสื้อผ้าเยอะพื้นที่เก็บไม่พอราวแขวนพังง่ายรับน้ำหนักได้ไม่เยอะหรือจะปัญหาใช้ราวแขวนผ้าแล้วดูรกแถมฝุ่นเกาะเสื้อผ้า จบทุกปัญหาง่ายๆแค่เลือกใช้ตู้เสื้อผ้าจาก FURDINI บานปิดทึบแขวนเสื้อผ้าเยอะแค่ไหนก็ไม่รกมาพร้อมลิ้นชักที่เก็บของแบบอเนกประสงค์ จุได้เยอะสะใจไม่ต้องกลัวตู้ถล่มเพราะมีโครงสร้างไม้ที่แข็งแรง รับน้ำหนักได้เยอะมากมาในสีไม้แบบไวท์โอ๊คดูสวยทันสมัย เข้ากับห้องทุกสไตล์ ตู้เสื้อผ้า FURDINI รุ่น FINN-01 ขนาดกว้าง 90 ลึก 55 สูง 180 เซนติเมตร มี 2 บานเปิดแบบทึบจัดเก็บได้ไม่กลัวรก มีราวแขวน 1 ราวและตู้ลิ้นชัก 1 ช่อง โครงสร้างผลิตจากไม้ particle แข็งแรงรับน้ำหนักได้ดี ผ่านการเคลือบผิวแบบฟอยล์ด้วยลายไม้ธรรมชาติ ราคาปกติ 2,990 บาท ราคาพิเศษเพียง 1,990 บาทเท่านั้นตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2565 ถึง 31 พฤษภาคม 2565 โทรด่วน 1284 กด 1 หรือสแกนสั่งซื้อเลย